สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณนายว่ามาดามว่าพี่นะบ่มีน้ำหอมจ้าเถื่อเฮาก็เลยสิมาเบิงว่าเนี่ยน้ำหอมที่คุณมาดามนี่บอกว่าบ่มีบ่มีอีหลีกินแมลงสาบก่อนเลยอันดับแรก <laughs> กินแมลงสาบ
อันนี้ อันนี้ เออ
ของเอวอน
ของเอวอน
เป็นกินยังไงคือว่าเป็นแมลงสาบ แต่ว่าไอ้ที่เฮาซื้อมาใหม่นี่แม่นบ่อันนี้ของหนูแม่นบ่อันนี้ของหนูที่ไม่ใช่
อันนี้ ของพี่
อันนี้ของหนูที่ซื้อมาใหม่ แต่หนูว่าไอ้กินแมลงสาบที่พี่ว่าเนี่ย
หอมกว่าเด็ก
อันนี้คือมันเอาจะออกเขียวๆเนาะ
อืมอันนี้หอมั
อ นนี้นี่กินแมลงสาบของมาดาม อันนี้นี่กินอีหยัง ที่เอิ้นว่าหยัง
ไม่รู้หนูเรียกกินน้ำอบไม่ใช่เหรอ
แต่หนูน่ะมันกิน น้ำหนูว่ามันอันนี้ละกินคือจัง แมลงสาบหลายกว่าแต่ก็บ่เป็นหยังเวลาฉีดเข้าคนเราก็รู้สึกว่ามันหอมอยู่มันแต่มันสิหอมอ่อนๆกินคือจังกินดอกอัน ดอกโรสบ่ดอกอีหยังมันบ่มีชื่อบอกเลยว่ากินอีหยังแต่มันออกเขียวๆเอาเป็นแมลงสาบสีเขียวก็แล้วกัน
ไม่มี
<laughs> กินแมลงสาบสีเขียว ขวดดูดีนะดูดีมีสไตล์ของเอวอน เฮาบ่ได้มาขายดอกเฮาก็บ่ได้ให้ฟรีพร้อมเพราะเฮาเอามาให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ต่อไปนะจ๊ะมาดาม
ใช่
ขวดที่เฮาซื้อมาใหม่นี่เดี๋ยวเอาขวดใหม่ก่อ้น
โอ ยคนใหม่ยังไม่ต้องเอาขวดอันนู้นไปก่อน
เอาขวดเก่าก่อนละ
อืม
ขวดเก่า
อันนี้กลิ่นอันนี้ก็ชอบอยู่นะแต่มันจะเป็นแบบ พวกเสาอ่ะพวกแขกอ่ะ
นั่นเสาต้องแปลได้เสาคืออย่างมาดามถามหนูหนูบอกว่า
แขก
เสานี่คือทะเลบ่
เออพวกแขกอ่ะไอ้พวกคนผิวดำชอบใช้อ่ะแต่ก็หอม
พวกเขาเอิ้นว่าแขกขาวบอกคือ
ใช่แขกดำ
แขกดำมักใส่แต่มานี่
อื มแต่มันหอมหอมอยู่
ยี่ห้ออีหยังบ่ฮู้จัก
ไม่รู้ชอบก็หยิบ
ก็หอมนะ กลิ่นนี้ก็หอมก็ถูกใจอยู่ปกตินี่สิเป็นคนบ่มักน้ำหอมแต่ว่านี่แหละมีคนแบ่ง ไวรัสมาให้ก็เลยต้องติดเชื้อมักน้ำหอม ขวดน่ารักกระทัดรัดดีหอม
อืม
ขวดประมาณเท่าไหร่30 ml มั้งน่าจะใช่
อืม
20-30นี่แหละนะฮักหอมดีผู้ชายกับ ผู้ชายใส่เนาะ
เฮ้ยผู้หญิง
แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะหนูว่าน่ะก็หอมเหมือนกันนะ
อืม
แต่หนูยังใช้น้ำหอมผู้ชายเลย ตัวไปจ้า
นี่ DKNY
มันคืออย่างดีเคนไวของประเทศอีหยังของประเทศ
ยี่ห้อยี่ห้อของ น่าจะเป็นของนิวยอร์ก
นิวยอร์ก
อืม
แต่ว่ามันคือของผู้ชายเนาะ
มันจะออกกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนแอปเปิลแอปเปิล
ลักษณะมันกลมๆถ้าเป็นกลิ่นแอปเปิลถ้าเป็นกลิ่นแอปเปิลนี่มาดามเขาจะชอบกลิ่นเปรี้ยวๆ
เออ
แต่เราอะ บ่มักสิมากินคือจังกินอ่อนๆละมุนละมุนอันนี้มัน
อืม อัน
กินสมๆกินเปรี้ยวๆเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ก็เปรี้ยว
เราไม่ฉีดเพราะว่าเราจะฉีดแค่กลิ่นเดียวที่เราจะฉีดนอนวันนี้
อันนี้ก็ดอกไม้
เอาทีละอันต่อไปต่อไปอีหยัง อันนี้นี่ เบิ่งทรงหนาวมาดามสีมากแห้งเพราะว่าเบิดแล้ว ที่เบิดนี่บ่รู้ว่ามีบ่มีเงินไปซื้อใหม่หรือว่า
ไม่มีไม่มี
มันบ่มีขาย
ยังไม่มียังไม่มีมา
หอมเหมือนกันนะอันนี้ก็ชอบนะอันนี้เหลือนิดเดียวเราบางทีเราก็อาจจะขโมยกลับบ้านก็ได้นะ <laughs> ขโมยกลับบ้านนะจ๊ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย อันนี้ Calvin Klein อันนี้คือทรงสวยชอบขวด
มาขวดที่ซื้อนี่บ่แม่นหยังดอกขวดเท่านั้น
ใช่ ถ้าขวดสวยแล้วซื้อเลย
<laughs> ราคา
อุ้ย
ราคาจำบ่ได้
รา
กินสิออก
อุ้ยราคาไม่ได้มันก็พอได้อยู่
มันก็กินเหมือนอันนี้คือแป้งแค่อีหลีได้กินนี่นะ เหมือนเด้เหมือนอยู่รู้จักแป้งแคไหมมันมีหลายแป้งนะแป้งแคสีฟ้าๆไหม
มาอยู่นี่นานนะค่ะ20
หอม
กว่าปีแล้วไม่เลิกใช้
สั่นล่ะ บ่เคยเล่นสงกรานต์เวลาเล่นสงกรานต์นี่เอาแป้งแค่ไปอันนี้ขวดก็น่ารักเหมือนกันยี่ห้ออะไรก่อนนะ
เลิกใช้ เควินคลาย
เควินค่ายพะนะเควินค่าย
อืม อืม
สงสัยไปดำหน้าไปเกี่ยวเขามากันเลยค่าย ก็เลยต้องใส่กินนี่เพื่อดับความคาย
ใช่
เอาขวดเล็กๆนี่อะไรคะ
มามา อันนี้ก็ฉีดตัวอันนี้มันเป็นธรรมดา
อันนี้คือฉีดตัว
น้ำหอมเหมือนกัน
น้ำหอมธรรมดาอันนี้น่าจะราคาไม่เท่าไหร่อ่ะเราผ่านไป
อืม
ขวดก็ไม่ค่อยสวยอ่ะอันนี้หมดเหมือนกัน
เจนนิเฟอร์ชอบ
ของเจนนิเฟอร์อย่างเจนนิเฟอร์โลเปสเด้
เจนนิเฟอร์โลเปส
เจนนิเฟอร์โลเปส กินนี่
หอม
บ่รู้ว่าดังนี้ บ่รู้บ่รับรู้กินแล้วหรือว่าอิหยังก็บ่รู้แต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็หอมของเขานะแต่มันไม่ใช่สไตล์เรามันเป็นสไตล์มาดามนะจ๊ะ
หอม อืม
อันนี้น้ำหอมมาดามนะ
ใจค่ะขอบใจค่ะมาดามอันนี้เอวอน
คืออย่างคะอันนี้ เอวอน
น้ำหอม
น้ำหอมคือกันน้ำหอม
อเว ล อ๋อ หอม
อันนี้ก็หอมนะแต่มันเหมือนที่ฉีดรักแร้ถ้าสมมติ
ใช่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 
คิดภาพว่า สมมติว่างอยู่ข้างกันแนวฉีดรักแร้กับน้ำหอมมาสิฮะเอามา
แต่มันไม่ใช่มันเป็นน้ำหอม
วันนั้น วันนั้นอาจจะมาฉีดรักแร้ไม่อยู่ในตู้เปิดออกมา
บอก เออ
ฉีดเฮ้ยทำไมอะไรมันเปียกๆวะรู้ไหมมันคืออะไรมันคืออันครีมที่ไว้ขูดขนขา ครีม
อ๋อไอ้เนี่ยเออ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 
ที่ไว้เอาไว้ไอ้ไว้ไอ้โกนขนรักแร้น่ะเออ
HA ใช่ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ผ่านอันนี้รูปลักษณ์ไม่สวย
อ่ะเจอชื่อ อันนี้
ยังไม่หมดอ่ะกลับมา อันนี้พวกขวดเก่า
อืมหอมอันนี้จูบแต่กลิ่นไม่หอมอ่ะไม่ชอบ
จุ๊บ กลิ่นไม่หอม
อืม
จุบพะนะ
จูบ
ใส่แล้วก็อาจจะมีคนจูบแต่สำหรับมาดามสำหรับมาดามนี้รู้สึกว่ามีไผจูบดอกเบิงช่วงแล้ว
จูบ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีจูบ
ไม่มีจุ๊บ
ขาย เออน้ำหอมมาขายแต่ขายมาดามมาดามคนนี้นะคะโสดซิงจ้ะเอ้ยไม่ซิง โสด
โสด
โสดแน่นอนจ้ะ โสดลูกหนึ่งผัวไม่มีแต่ผัวก็ยังไม่ตายนะจ๊ะ
นี่
<laughs> แค่โสดอย่างเดียว
อ่ะ
อันนี้ขวดน่ารักขวด summer
อันนี้ของเอวอน
Avon เหมือนกัน
กินผลไม้ดอกไม้
กินนี่คือดอกไม้อีดีล่ะ กินดอกไม้นี่เราบ่ค่อยมักปานใดเพราะว่าปกติก็เป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว
อันนี้ก็ดอกไม้อันนี้ก็ดอกไม้นะ
ปกติก็เป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว ไม่ใช่แต่งตัวเปรี้ยวนะ <laughs> กินตัว
อันนี้ ตอนนี้บ้าเอวอนอ่ะอันนี้ก็ของเอวอน
อันนี้ก็ Avon
ใช่
ซอฟอีหยังนี่อ่านบ่ออกดอกจ้ะ
กลิ่นดอกไม้กลิ่นกุหลาบ
เป็นกลิ่นอ่อนๆกลิ่นกุหลาบ
อันนี้ก็
Avon Avon กลิ่นกุหลาบ ขวดใหญ่ดีนะ หอม หมดหรือยังคะมาดามต่อไป
อันนี้ก็เอวอน
อันนี้ก็ Avon
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
แม่หล่นค่ะ แม่ร่วง
อ๋อ
อันนี้กลิ่นอ่อน อันนี้นี่ที่มันเต็มบ่แม่นหยังดอก เพิ่นบ่มัก
ไม่ชอบ
เพิ่นบ่มัก
ไม่ชอบ
เพิ่นซื้อมาแล้วมันอ่อนบ่มัก มันก็เลยเต็ม อันใดเบิดเบิดนี่
เฮ้ยนี่ยังไม่ได้บอกเขาเลยนะเนี่ยสองขวดอ่ะเออ
อันไหนอันนี้ยังไม่รีวิวเอากลับมากลับมา ไอ Avon นี่
อันนี้ อืม
ขวดบ่งาม กินกับบ่มัก มันก็เลยยังเต็ม
เออ อันนี้ก็ของเอวอนก็ดูเซ็กซี่ดีนะ
อ่ะ Avon อันไหนที่เราซื้อคู่กันวันเนี้ย
อันนี้ก่อน
อันนี้ของหนูไงแกะอันนั้นออกมานะ
อันนี้ก็จะอีกสไตล์หนึ่ง
อันนี้คือ อันนี้ของมาดามซื้อมานานแล้ว เราเลยอยากได้บ้าง ก็เลยให้คุณนาย ซื้อมาขวดใหม่
นี่
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้เออ น่าจะ20 อยู่
ประมาณ 20กว่ายูโร
ก็
หอมนะ หอม
700-800
วันนี้ว่าจะฉีดกลิ่นนี้แหละ ฉีดเลยก็แล้วกัน ฉีด
700-800เดี๋ยวไม่ได้นอนนะ
แค่
เดี๋ยวไม่ได้นอน
เป็นน้ำหอมที่ ฉีดแล้วผัวรักผัวหลงแต่ผัวไม่อยู่จ้ะ
อื
อ่ะ
ม
หอม หอมเวอร์ หอมไหม
หอมหอมหอม
ฉีดตรงนี้ก็พอค่ะ ฉีดแล้วก็นอนไม่ได้เพราะว่าวิ่น <laughs> กินน้ำหอม
เอาไปใส่กล่องเลย
อ่ะกลับมาใส่กล่องจ้า
อันนี้แล้วกลับบ้าน
โอเค ต่อไป
อันนี้เป็นของกุชชี่
กุชชี่ you know Gucci
อืม อืม
Gucci non Gucci non
กุชชี่น้องกุชชี่
แต่ว่ามันหมดในไอเหตุผลที่มันหมดก็คือ
มันใช้ได้เลยมันหอม
มันหอม มันก็เลยหมด
มันจะเป็นอะไร
อ่ะไม่ได้กินหรอกหรือว่าจมูกอันนี้เราหรือเปล่าไม่รู้
ของหนู อันนี้ของอะไรอ่ะเจนนิเฟอร์อันนี้ก็ของเจนนิเฟอร์แต่ไม่ใช่โรเบิร์ตนะเจนนิเฟอร์ของเยอรมันของยี่ห้อเยอรมัน
อันนี้อีหยัง เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ เฟอร์คือกันบ่รู้เฟอร์หยังแต่ขวดมัน
ใช่ ดอกไม้
คือดอกบะลิเนี่ย ส่วนมากก็ไม่ใช่จังพวกผ้าอบทั้งนั้นเลยบ่รู้เป็นหยังเดี๋ยวจะกินผ้าอบสงสัยสิคิดฮอดบ้านแห้ง
ชอ บ
ขวดแบบยังไงล่ะ
อืม
มันดูแบบเรียบอะสำหรับคนที่ชอบอะไรเรียบง่ายไม่อะไรอะ ไม่หวือหวา กินก็ soft ๆเพราะมันเป็น อ่ะขวดนี้ขวดอะไรคะ
ใช่ อันนี้ของ นางแบบชื่อดัง
นางแบบจักซื้อหยังก็บ่รู้
เออ
ชื่อดังอย่างเดียว
อันโนนี่อะไรอะไร
อันนี้นี่อันนี้ขวดน่ารักดีแพงไหมขวดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อะไร ก็
ขวดนี้ประมาณ
400-500 บาท
400-500 บาทวันนี้มาดามฉีดกลิ่นอะไร
ยังไม่รู้
ยังไม่ฉีด
ยังไม่ได้ฉีด
แต่วันนี้มาดามแนะนำอ่ะแนะนำวันนี้จะเป็นกลิ่นไหนกลิ่นแนะนำกลิ่นแนะนำวัน
กิน
เพิ่นเพิ่งได้มาใหม่
กินแนะนำกินอัน ของ
ว่ามือนี้แต่งตัวมาชุดนอนไม่ได้นอนเสร็จแล้วเขาจะได้แบบ
อันนี้ของเชอร์
จะ sure คืออะไรปะของ
ของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ฝรั่งเศสอันนี้โอ้อันนี้ราคาก็อันนี้ขวดเล็ก
30 ml
ยี่
20
น่าจะ20ไหมคะ
20 ml ประมาณ
24 ยูโร
24 ยูโรกับประมาณเป็นเงินไทยอะไร
เป็นพัน
เป็นพันเนาะ แต่ว่ามันทรงมันดูดีเด้มันคือหยังก่อ
น่ารักน่ารักโชว์โชลี่
เชอร์พะนะ คุณน่ะเพิ่งซื้อไอ้ที่ยังบ่ทันได้หมดเพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่
อันนี้ ซื้อมาใหม่ค่ะ
<laughs> ซื้อมาใหม่มันเลยบ่ทันได้หมดแต่กลิ่นหอมนะเล็กกระทัดรัดเป็นตะลักเมื่อบ้าน
<laughs>
สโลแกน
อืม
หอมหอมอันนี้หอมอันนี้เราก็อยากได้แต่ติดตรงที่มัน
อันนี้
หน่อยโพดแล้วมันก็มันแพงนะเฮาก็เลยเอาไว้ก่อน
อันนี้ก็หอมอู้แต่อ่านยากอ่ะ
อันนี้ จักกินหยังดูอันนี้เนาะ
อื ม
อันนี้ขวดไหม
อามานี่ของอามานี่โก
อ่านบอกดอกค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นภาษาอีหยังก็บ่รู้
เก่งหลาย เก่งหลายของฝรั่งเศส
เอาเป็นว่า ขวดนี้ใหญ่คุ้มค่า
แพง
ราคา
แพงค่ะ
เท่าไหร่70
62 ยูโร
62ก็ประมาณเท่าไหร่
ก็เกือบ
โอ้
50ก็เกือบเกือบสอง
คิดเอาเองบวกเอาเอง
คิดเอาเอง
บวกเลขเอาเองตอนนี้
แล้วแต่เงินจะขึ้นลงอะค่ะ
น้ำหอมกะ
หอมมากค่ะ
เมื่อคืนนี่ฉีดไปแล้ว ลักฉีดลักฉีด
<laughs>
เมื่
เมื่อคืนพี่ฉีดกินไหนอะ
อคืนไม่รู้เมื่อคืนนี้หนูฉีด หนูฉีดกินไหนกินนั่นแมงสาบ
อืมกินแมลงสาบ
แมน แมงสาบสีเขียวเมื่อคืนนี้ฉีดกลิ่นแมงสาบสีเขียวก็หอมแต่มันเรารู้สึกว่ามันหอมไม่นานแต่ไอ้นี่นี่กิน
วัน
กินอันนี้นี่เขาเอิ้นสิตังซื้อมันกันกินหยังมันมีหลายแป้งพออบแล้วกันกินนี่ก็หอมนะแต่ราคามันสูงโพดเฮาแตะบ่ถึงตั้งแบบโอ้70 แพงโพด
อื ม พูดจะหืม
เฮากลับมาแบบเรามาบ้านเขาทีไรเราก็แค่มาหลอยมาหลอยหยอดอันฉีดทีละปิดทีละปิดจังซี่นะเสร็จแล้วก็นะ
เออ
ถ้าอันไหนมันเหลือๆมันจะหมดจะหมดแล้วก็ขวดหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อื
ยัดใส่กระเป๋า
มเจ้าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะไม่รู้จะโปรโมทอะไรแล้ว
เรามีเยอะเอ้ยเราไม่มีเพราะพี่เพิ่นบอกว่าเอ้าอันนี้
อันนี้ของหนู
เรา บ่เคยมีดอกน้ำหอมน่ะแต่ว่า
ไม่มีค่ะไม่มีมี
เท่าที่เห็นกะ
ไม่มีค่ะ
นับเอาหันผู้ใดนับขวดได้กะนับเอาแต่มาดามบอกว่าบ่เคยมีดอกน้ำหอมนะ
ในห้องน้ำก็มีค่ะแต่ไม่เอาอะค่ะ
ในห้องน้ำกะปล่อยไว้ในห้องน้ำซะ เอาเท่านี้เท่าที่เห็น ถามคนแบบสะสมขวดพร้อม
โอเค เดี๋ยววันนี้จะฉีดกลิ่น
มื้อนี้มาดามสิฉีดกลิ่นอันนี้ กลิ่นนี้มันสิเฮ็ดให้รู้สึกจังไหนคะ ได้นอนไหมวันนี้ได้นอนไหม
กลิ่นเปรี้ยวๆ อ่ะ
ไหนดมซิคะ ออกเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ คือจังดอกไม้เนาะ
จำปี
ดอก โอ้ย ดอกวินแล้วล่ะ เอาขึ้นมานะคะ ทั้งหมดกะเท่านี้ตัวแม่นบ่ล่ะ บ้านเพิ่นบอกบ่มีน้ำหอม แต่ว่าเฮากะ มันชื่ออะไร
ดอกไม้ มันดอกอะไร
มันก็ดอกอะไรล่ะ คือดอกกุหลาบเนาะ
ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะ
เจนนิเฟอร์คือกันล่ะนี่ จักเจนนิเฟอร์หยัง
อันนี้เจนนิเฟอร์ลัง เจนนิเฟอร์ลัง
จ้ะ แต่ขวดหนักๆ สงสัยมันหนัก มันแพง
เพิ่งซื้อมาค่ะ
เพิ่งซื้อมาวันไหน คือว่าหัวจะ คือว่ามีอยู่คือว่ากี่เซ็ต โอเคเนาะ
เพิ่งซื้อมา
เท่านี้ตัว ไปเฮาไปนอน
โอเคค่ะ
โอเค บาย สวัสดีค่ะ